สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วแล้วนะคะ กับช่องแก้วพารวย channel นะคะคำเตือนค่ะ หลบห่างๆเลยนะพี่ คลิปวิดีโอนี้นะคะจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคะ เหมาะกับบุคคลอายุ 20 ขึ้นไปนะคะ รับชมไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่เมื่อเช้านะคะ นี่เช้าปกนะคะ นี่เช้าปกนี่ต้องยอมเขาเลยนะคะ ทุกคนยอมเขาเลยนะคะ ยอมเขาเลยนะสำหรับนี่เช้าปกนะ แล้วก็ จีนมาเด้อ จีนมา2นะคะ ดูให้ดีนะคะ มายังไง มายังไงนะคะ มายังไง เดี๋ยวให้ดู ทุกคนเห็นไหมหนูเขียนผิดได้17เฉยเลย <laughs> ให้จริงไป72ค่ะ26ใช่ไหม นี่นะคะ อันเนี้ยวิ่งลูดอ่ะเขาจะไม่มานะคะ ใช่ไหม แต่เขามาเจาะเน้นเด้อนี่ ที่หนูเน้นอ่ะสำคัญนะคะทุกคน นี่นะฮะ รวย ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ ได้อยู่เนาะ ได้อยู่เนาะ จีนนะคะ จีนไปแล้วก็จะเป็น ห่างนะทุกคน ใครรายมาเอ่ย แป๊บนึงนะคะ ไปเขาก่อน เดี๋ยวค่อยไปดู ห่างนะคะ มา2 มา25ใช่ไหม มา25นะคะ มา25นี่ไง มาเจาะ25นะคะ ไม่ต้องกลับเลยนะคะทุกคน ประมาณนี้เลยนะคะ ห่างนะคะ ห่างปกนะคะ มา ใครตามก็ อันนาได้อยู่นะคะทอตะใครตามก็ได้อยู่นะคะ นี่ไปอะไรเอ่ย ไป371นั่นเองนะคะ 70 73 76นะคะ10อะไรเอ่ย10 14 17นะคะ137แล้วก็730ค่ะ ใช่ นะคะ ปากกาสีแดงหนูหมด37 17 13 10 70ค่ะ มีอยู่ในนี้แล้วแหละค่ะแต่ว่าเราอยากเน้นให้นะคะ <laughs> จริงๆเราอยากเน้นให้นะทุกคนส่วนหนูชอบเป็นอะไรไม่รู้ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะให้ติด12 21 70 07ไว้นะคะ ชัดไหมคะ นี่บ่ายนะนี่บ่ายนะ ไปจีนบ่ายค่ะ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะทุกคนชอบสูตรไหนไปสูตรนั้นนะไม่ดราม่าทุกกรณีนะคะ
ไอตัวไอซอยอารีตัวแสบ ไออยู่ซอยอารีใกล้ๆแยก สามดานบอกไปเนี่ยอีสานเราหาของเจอในตอนโมเห็นไง บอกมาอีสานเราคุยกัน มันตายไปทางเดียว ได้ เดียวได้ บอกไม่รู้จักกันเลยเหรอ
05
ไม่เคยเห็นมีด่านเขาตั้งด่านทุกคัน อยากรู้ทำไมคนนี้ไม่ตั้งด่าน เขาบังคับตั้งด่านเพราะว่าเขาต้องตั้งด่านตรงไหนเนี่ย ไป
05 และ
โดนจับโวยวายจ่องโดนจับโวยวาย โดนจับหมวกกันน็อกโวยวาย
อะไร <laughs> ก็พี่เขาไม่ใส่หมวกกันน็อกจริงๆ เขาไม่ชอบใส่หมวกกันน็อก
ด่านทั่วไปเที่ยวผมว่าเขาบอก
แล้วเราล่ะ <laughs> 0 เน้นเหมือนกันเลยนะคะ เน้นนะคะ เน้นเอา เน้นนะคะ นี่จีนนะ จีนบ่ายปกตินะคะ จีนบ่ายปกตินะคะ ทุกคน จีนบ่ายปกตินะคะ ไป 1205 ที่จริงอ่ะ ห่างกับจีนอ่ะเขาได้ตัวเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าเขาจะมีตัวเน้นไม่เหมือนกัน เราก็เลยทำใบเดียวกันไม่ได้นะคะ เราก็เลยทำใบเดียวกันไม่ได้ค่ะ เน้นอะไรเอ่ย <laughs> 1205 อยู่แล้วนะคะ 7275 ค่ะ 10 70 นะคะ 1070 แล้วใช่ไหม ก็จะมี 70 ไปแล้วก็ต้องมี 03 ค่ะ แล้วก็ 73 นี่ นะทุกคน 073 นี่คือมาจาก ห่างวีนะคะทุกคน เขาชอบสลับกันเฉยๆ แล้วก็เลยแวะ มานะคะ ทุกคนสังเกตเลย เราก็มาแบ่งปันแนวทางแบบนี้ทุกวันนะคะทุกคน ถ้าใครชอบก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เราไม่ได้พูดค่อยพูดอะไรนะคะ เพราะว่าเราตั้งใจ เขียนตัวเลขนั่นเอง นะคะ ฝนตกนะเนี่ย อยากไลฟ์สดบอกแนวทางทั้งวันนะ แต่ว่าทำไม่ได้ ไม่มีเวลา นี่ก็ปกตินะคะ ประมาณนี้แหละนะคะทุกคน อ่ะ ชอบตามไม่ชอบผ่านให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ